สวัสดีค่ะทุกท่านบน YouTube นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel WANSUGAR Love Chinese Novel and Series ค่ะ ก็คือนะคะ หวานน้ำตาลค่ะ คือการนำพลังนะคะ โดยการดูซีรีส์แล้วก็อ่านนิยายจีนค่ะ <laughs> เข้าไปในร่างกายนะคะ เป็นงานอดิเรกค่ะของหวานเองนะคะ มีความสุขดีแล้วก็ตอนนี้ทำ YouTube ด้วยก็เหมือนมีเพื่อนมากขึ้นนะคะเอาละค่ะสำหรับ episode นี้หวานมีเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์จีนนะคะ หวานชอบเข้าไปอ่านในฟอรัมที่เป็นประวัติศาสตร์ในเว็บของซือหลิง แล้วก็เว็บของโซฮูนะคะ สนุกดีค่ะ วันนี้มีเรื่องของเหตุใดนะคะ นักโทษหญิงในสมัยโบราณเนี่ยที่ต้องโทษประหารจะต้องเปลื้องผ้าก่อนที่จะถูกตัดศีรษะนะคะ ซึ่งมันมากกว่าแค่ความอัปยศนี่คือหัวข้อค่ะ ก็ในสมัยโบราณนะคะ ผู้ชายต่างหากที่มักจะเป็นผู้ที่ก่ออาชญากรรมนะคะ ซึ่งหายากมากๆเลยที่ผู้หญิงจะเป็นผู้ที่ก่อเหตุเช่นนั้น แต่มันก็มีนั่นแหละค่ะ ทีนี้ผู้หญิงส่วนใหญ่นะคะ ก่ออาชญากรรมเนี่ยก็เนื่องมาจากสถานการณ์ต่างๆ เช่น ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเรื่องของครอบครัวนะคะ ความรู้สึกผิดในครอบครัวจากการคบหาสมาคม เช่น ไปได้กับผู้ชายบ้านอื่นก่อนหรืออะไรอย่างนี้ หรือว่าไปพลาดนะคะ ไปได้กับ คือเอาเป็นว่าคือพ่อแม่หรือว่าผู้ใหญ่ผู้อาวุโสในบ้านไม่เห็นด้วยกับความสัมพันธ์นั่นเองนะคะ ก็จะเกิดความรู้สึกผิดในเรื่องของครอบครัวขึ้นมา จากนั้นก็จะอาจจะผิดร่วงประเวณีจนถึงกระทั่งได้รับโทษประหารชีวิตเลยก็ได้นะคะ ซึ่งณจุดนั้นก็คือเราต้องไม่ลืมว่าสมัยนั้นผู้หญิงต้องพึ่งพาผู้ชายมาตลอดชีวิตเลยนะคะ ในสมัยจีนโบราณค่ะนอกจากนี้แล้วนะคะ ก็คือยังย้ำอีกหวานก็ยังย้ำอีกว่าในสมัยก่อนเนี่ยผู้หญิงมีเป็นจำนวนน้อยค่ะ ที่จะก่ออาชญากรรมนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของความหึงหวง เพราะว่าผู้ชายในสมัยก่อนผู้ชายจีนสามารถมีภรรยาได้หลายคนนั่นเองนะคะนี่เราก็ต้องอ้างไปตามระบบกฎหมายศักดินาของประเทศจีนตอนสมัยโบราณเนี่ย คือผู้หญิงถูกส่งไปยังเจ้าหน้าที่เพื่อให้ลงโทษ พวกเขาหากว่าพวกผู้หญิงเหล่านั้นก่ออาชญากรรมที่ร้ายแรงเท่านั้นนะคะ ถ้าไม่ร้ายแรงก็จะไม่ส่งไปค่ะ นี่ผู้หญิงนะคะถูกสามีเนี่ยยึดครองในข้อกล่าวหาก่ออาชญากรรมอื่นนอกเหนือจากการล่วงประเวณีแล้วก็ความผิดเกี่ยวกับเรื่องของ การฉ้อโกงอะไรแบบนี้ก็สามารถที่จะทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งถูกตัดสินให้ถูกตัดศีรษะได้ แล้วพวกนางเหล่านั้นก็จะต้องถอดเสื้อผ้าก่อนที่จะโดนประหารชีวิตนะคะ ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น ก็คือเมื่อนางได้คือเมื่อผู้หญิงเหล่านั้นได้เป็นนักโทษไปแล้วเนี่ยก็จะถูกทรมานแบบเดียวกับที่ผู้ชายที่ก่ออาชญากรรมได้รับเลยค่ะ เขาเขียนไว้ว่าได้รับแบบเดียวกันเลยนะคะ อย่างไรก็ตามทางด้านของราชวงศ์ต่างๆ ถ้าเป็น ถ้าเป็นคนของในราชวงศ์เองแล้วต้องลงโทษผู้หญิงของราชวงศ์เนี่ยก็จะมีการปฏิบัติต่อผู้ต้องขังหญิงที่เป็นที่มาจากความผิดทางด้านเชื้อพระวงศ์นั้นต่างกันค่ะ ตัวอย่างเช่นในช่วงระหว่างรัฐที่ก่อสงครามนะคะ อาชญากรทุกคนต้องทำงานหนักแล้วก็ต้องได้รับการปฏิรูปก็คือต้องไปใช้แรงงานนั่นเอง แต่อย่างไรก็ตามค่ะระดับการเป็นทาสก็ยังมีการแบ่งระดับอีกนะคะ คือผู้กระทำความผิดหญิงแล้วก็ชายก็มีการแบ่งระดับที่แตกต่างกัน ตัวอย่างเช่นในราชวงศ์ฮั่นเนี่ยจักรพรรดิ จิ้งนะคะแห่งฮั่นก็เคยสั่งการรักษาพิเศษเพิ่มเติมสำหรับสตรีมีครรภ์แล้วก็พยาบาลนะคะ คือมีจิตเมตตานั่นเอง ตัวอย่างเช่นผู้ต้องขังหญิงที่อยู่ใน2ช่วงเวลานี้นะคะ ก็คือตั้งครรภ์หรือว่าป่วยเนี่ยก็จะไม่ได้รับอนุญาตให้สวมเครื่องทรมานค่ะ ส่วนในราชวงศ์หมิงนั้นนะคะ หากผู้หญิงก่ออาชญากรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งความผิดเกี่ยวกับเรื่องราวของเมืองหลวงเนี่ยแหละ นักโทษก็จะได้รับการพิจารณาคดีอย่างเต็มรูปแบบเลยนะคะ เพื่อประหารชีวิตภายใน 100 วันค่ะ มีข้อกำหนดของกฎหมายด้วยในราชวงศ์หมิงนะคะ นี้แหล่งข้อมูลทางประวัติศาสตร์หลายแห่งเนี่ยก็ยังบรรยายถึงสถานการณ์ของนักโทษหญิงในศาลที่ว่าต้องเก็บสัมภาระก็มีด้วยนะ อย่างเช่นคนดังก็เช่นสร้างกวนหวานเอ๋อไงคะ คือนางอ่ะอยู่มาหลายรัชสมัยนางก็เลยเคยถูกจำคุกเป็นเรื่องธรรมดานะคะ คือนางมีตำแหน่งเป็นถึงเจ้าหน้าที่หญิงของราชวงศ์ถังเลยเป็นคนสำคัญมากนะคะ เป็นคนสนิทของบูเซ็กเทียนด้วยคนนี้นะ ทีนี้ค่ะ นางเคยอยู่กับแม่ของนาง แล้วก็มีความรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับ ศาลแล้วก็การตัดสินทุกอย่างนะคะ ในสมัยที่เป็นเด็กนางรู้หมดเลยค่ะ นี้ในสมัยราชวงศ์ซ่งนะคะ ผู้ขังหญิงเนี่ยมักถูกคุมขังโดยผู้คุมหญิงอีกทีหนึ่ง ซึ่งนี่เป็นเหตุผลด้านความปลอดภัยค่ะ ก็เริ่มมีการพัฒนามากขึ้นนะคะ หลายคนก็เสียชีวิตเนื่องมาจากการทรมานที่พวกนางได้รับในคุกนั่นแหละค่ะ เช่นนะคะคำสารภาพถูกดึงออกมาโดยการบีบนิ้ว ก็คือบางทีอาจจะไม่ได้ทำหรอก แต่ว่าทนการทรมานไม่ไหวนะคะ ผู้หญิงเหล่านั้นก็เลยต้องยอมลับๆไปอย่างนั้นแหละค่ะ ซึ่งณส่วนนี้นะคะก็คือมีเขียนไว้ด้วยว่ามีการทำร้ายอวัยวะส่วนลับของผู้หญิงด้วยเอาง่ายๆ แล้วก็งานโบราณหลายชิ้นนะคะ คือเป็นงานภาพวาดหรืออะไรเงี้ย ก็ยังมีแสดงให้เห็นในลักษณะเดียวกันค่ะ ทีนี้เมื่อราชวงศ์ของจีนนะคะ ค่อยๆเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเนี่ย ระดับการลงโทษผู้กระทำความผิดหญิงก็ค่อยๆลดลงนะคะ ในสมัยราชวงศ์ชิงเนี่ยนักโทษหญิงถูกตัดสินประหารชีวิตด้วยการลงประชามติค่ะแล้วก็ได้รับการยกเว้นจากความเจ็บปวดนะคะจากการถูกตัดสินประหารชีวิตก็คือพยายามที่จะไม่ประหารชีวิตผู้หญิงนั่นเองทีนี้บทลงโทษในสมัยโบราณก็ค่อนข้างจะปกป้องผู้กระทำความผิดที่เป็นผู้หญิงนะคะเพราะว่าเห็นว่าเป็นเพศที่อ่อนแอค่ะพวกเขาไม่เพียงแต่ปกป้องศักดิ์ศรีของอาชญากรหญิงเท่านั้นนะคะแต่ยังให้สิทธิที่พวกนางจะต้องได้รับอีกด้วยทีนี้เมื่อพูดถึงการมองทะลุ มุมมองทางประวัติศาสตร์นะคะในช่วงที่มันโด่งดังเนี่ยก็ไม่มีอะไรที่โด่งดังไปกว่าการตัดศีรษะ ของพระสนมนะคะของอ๋องซุนวูในสมัยนั้นซึ่งอ๋องนะคะก็ได้ให้เนี่ยซุนวูนำทัพเข้าสู่สนามรบทีนี้ซุนวูเขาก็หยิบศิลปะการทำสงครามพวกกลยุทธ์ที่เขียนเอาไว้ก่อนหน้านี้ออกมาเยอะเลยนะคะแล้วเขาก็เอามาอ่านให้กับท่านอ๋องฟังค่ะแล้วเขาก็ยังยกย่องคือได้รับการยกย่องซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะแต่อย่างไรก็ตามความฉลาดอันเนี้ยทำให้ท่านอ๋องนะคะทำให้เจ้านายเนี่ยมีความกังวลเป็นอย่างมากเลยก็คือซุนวูเขาสวมเกราะให้กับสตรีในราชสำนักทุกคนเลยแล้วก็ออกคำสั่งทหารนะคะออกมาเป็นคำสั่งเลย3ฉบับให้แก่สตรีในราชสำนักก็คือไม่มีระเบียบในแถวไม่มีเสียงรบกวนในการซ้อมรบแล้วก็ไม่มีการไม่เชื่อฟังคำสั่งทหารคือทุกอย่างต้องอยู่ในกฎนี้นะคะนี้ซุนวูก็จึงเจาะสาวใช้ในวังตามศิลปะแห่งสงครามเลยค่ะอย่างไรก็ตามเนี่ยคือคู่สมรสที่เป็นผู้นำคิดว่าการถือปืนและไม้เป็นเรื่องตลกแล้วก็ไม่ได้เอาจริงเอาจังกับพวกนางนะคะเอาง่ายๆทีนี้ซุนวูก็ถามเจ้าหน้าที่ว่า ทหารเนี่ยควรถูกลงโทษอย่างไรหากฝ่าฝืนคำสั่งก็ทันทีนะคะเจ้าหน้าที่ก็คุกเข่าลงแล้วก็แจ้งซุนวูว่าพวกเขาสมควรที่จะถูกตัดศีรษะซุนวูก็สั่งให้ประหารชีวิตนะคะก็คือทั้งคู่เลยณที่นั่นณจุดนั้นเลยนะคะทีนี้สมาพันธ์ชั้นนำทั้งสองก็ตกตะลึงคือหน่วยที่เป็นเจ้านายของคนรับใช้นั้นน่ะก็คือตกตะลึงไปเลยค่ะทีนี้แม้ว่าทางด้านของอ๋องจะขอร้องนะคะเหมือนกับอ้อนวอนซุนวูแทนพวกเขาที่ถูกตัดสินไปแล้วแต่ซุนวูก็ยังยืนยันที่จะประหารชีวิตพวกเขาทันทีนะคะเป็นผู้หญิงนะนี้อาชญากรนะคะอาชญากรที่ถูกตัดสินประหารชีวิตทุกคนจะต้องตรวจสอบหาตัวตนที่แท้จริงของพวกเขาค่ะนี่ก็กรณีของการนำนักโทษหญิงที่ถูกตัดศีรษะเนี่ยออกมานะคะและทุกราชวงศ์ก็ตัดศีรษะเพราะว่ากลัวว่าจะฆ่าคนผิดนั่นเองค่ะต้องตรวจแล้วตรวจอีกนะคะทีนี้นอกจากนี้ยังกลัวว่าอาชญากรจะถูกเปลี่ยนตัวไปด้วยเหตุผลหลายประการก็ต้องเช็คหน้าให้มันตรงก่อนค่ะดังนั้นการก่อนการประหารชีวิตนะคะจำเป็นต้องมีการตรวจสอบเพิ่มเติมคือตรวจเขาเรียกว่าอะไรอะตรวจแผลเป็นตรวจอะไรอย่างนี้ตามร่างกายด้วยนะคะดังนั้นก็คือในสมัยโบราณเนี่ยก็ ก็อย่างว่าแหละการตรวจแบบนี้ยืนยันอัตลักษณ์ก็ต้องถอดเสื้อผ้าดูหมดนะคะ แต่ว่าผู้หญิงอ่ะสมัยโบราณก็จะเห็นคุณค่าของความบริสุทธิ์ทางเพศก็คือถ้าถอดต่อหน้าทารกำนันมันก็คือ มันถอดไม่ได้ไง คือมันอับอาย ผู้หญิงสมัยก่อนจะไม่ถอดเสื้อผ้าหรือว่าโป๊ข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าค่ะ มันก็เป็นเหมือนรูปแบบการลงโทษที่มันไม่น่าพอใจ คือพวกผู้หญิงอ่ะอยากจะตายมากกว่าที่จะต้องมาโดนถอดเสื้อผ้าออกนะคะ แต่นี้เนื่องจากความโหดร้ายของการตัดศีรษะเนี่ย การลงโทษแบบนี้ก็เลยค่อยๆถูกยกเลิกไปในราชวงศ์ศักดินาในภายหลังสำหรับผู้หญิงนะคะ ก็เป็นที่เข้าใจกันว่าเสื้อผ้าถูกถอดออกระหว่างการประหารชีวิตเพื่อที่จะไม่ให้ผิดตัวไม่ให้ผิดคนนั่นเอง แต่ทำไมการประหารชีวิตต้องรอจนถึงเที่ยง3นาทีอันนี้มีคำอธิบายนะคะ ก็คือคนโบราณ คนจีนโบราณเลยเนี่ย เขาเชื่อโชคลางมากเลย จนพวกเขารู้ว่าการตัดหัวใครสักคนนั้นเป็นเรื่องที่ผิดศีลธรรมโดยเนื้อแท้นะคะ ยิ่งไปกว่านั้นคนที่มักจะเป็นคนตัดศีรษะเนี่ย แล้วก็ผู้ที่ถูกตัดศีรษะนะคะ หรือว่าผู้ที่ถูกประหารชีวิตเนี่ย มักจะมีผีมาเรียกร้องเอาชีวิตไปอะค่ะ ก็คือมีอะไรตามมาเอาง่ายๆนะคะ ทีนี้หากใครเลือกที่จะประหารชีวิตในเวลาบ่าย3นาทีหรือว่าเที่ยง3นาทีเนี่ย อันนี้มันก็คือเวลาที่พลังหยางสูงที่สุดของวันนะคะ ซึ่งคนโบราณก็จะเชื่อว่าการตัดศีรษะในเวลาเนี้ยจะทำให้วิญญาณหยินเจือจางด้วยหยางเหยินค่ะ แล้วก็พวกเขาก็จะไม่กล้านะคะ คือวิญญาณร้ายเหล่านั้นจะไม่กล้าออกมาเรียกร้อง เอาชีวิตของผู้ที่เอาชีวิตของพวกเขาไป เพราะฉะนั้นอีกข้อหนึ่งก็คือนักโทษนะคะ มักจะง่วงนอนในเวลานี้ของวันค่ะ คือตอนครึ่งวันเนี่ยนะคะ ดังนั้นการประหารชีวิตจึงเจ็บปวดน้อยกว่ามากค่ะ อันนี้ก็เป็นคำอธิบายอยู่ในฟอรัมนะคะ ประวัติศาสตร์น่ารู้ของประเทศจีนในเว็บไซต์ซือหลิงแล้วก็ sohu.com นะคะ ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจดีค่ะ แต่ว่ามันก็มีความโหดร้ายเนาะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะคะ การที่จะต้องมาประหารชีวิตโดยการตัดหัวผู้หญิง แล้วก็ให้เปลืองผ้าเพื่อพิสูจน์อัตลักษณ์แบบแน่นอนว่าไม่ฆ่าผิดตัวอะไรอย่างนี้นะ <laughs> เอาละค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ ก็ท่านใดมีข้อมูลเสริมเพิ่มเติมเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทยบ้าง อันนี้หวานเล่าของประเทศจีนนะคะ อาจจะมีท่านที่รู้เรื่องราวของประเทศไทย มันจะแบบโหดร้ายมากไปกว่านี้ไหม หรือว่าไม่เคยมีมาก่อนนะคะ ประหารอาจจะประหารชีวิตด้วยการให้ดื่มเหล้าพิษอะไรอย่างนี้ก็ได้ อาจจะไม่ใช่ตัดหัวเหมือนประเทศจีนหรือเปล่านะคะ เอาละค่ะ หวานขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ พักผ่อนกันให้เต็มที่ค่ะ แล้วพบกับหวานใหม่ใน episode ถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องหวาน Sugar Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ